สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Counter:side นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมารีวิวนะครับน้อง เอเดล ไมท์เนอร์ นะครับหรือน้องหมึกนั่นเองนะครับนะถือตอนเปิดกาชาเนี่ยก็แบบไม่ค่อยได้อะไรกับเธอมากนะเหมือนมีความรู้สึกว่าเออเผลอเปิด เผลอเปิดไปเฉยๆนะครับแต่ว่าพอไปลองใช้จริงลองไปลงลุยด่านนะครับพอแบบเอาไปเข้าทีมแบบรู้สึกแบบ เฮ้ยเธอเจ๋งว่ะแบบมันมันโดนใจมันจี๊ดมากเลยนะ skill เธอนะครับแบบ เฮ้ยเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากนะเลยรู้สึกว่าอยากเอามาทำรีวิวเลยนะครับนะสำหรับตัวน้องหมึกนะฮะแล้วก็ฉากหลังนะครับนี่นะครับเป็นฉากใหม่นะครับคือไปเก็บเอาหนังสือสมาคม <laughs> จดหมายสมาคมไปซื้อแล้วแบบดูซาวดิครับดูซาว มันวังเวงนะครับได้ใจเลยนะครับนะ เดี๋ยวตัวเอเดลนะครับน้องหมึกนะครับเป็นยังไงนะครับมันเจ๋งยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอเดล ไมเนอร์นะครับหรือน้องหมึกของเรานะครับก็เป็นประเภทพลซุ่มยิงนะ sniper นะครับนะโจมตีได้เฉพาะภาคพื้นเท่านั้นนะครับ ค่าเรียกนะฮะค่าวางทัพอยู่ที่สี่นะก็ คือตามสไตล์ของพลซุ่มยิงนะครับไม่สามก็สี่นะ คือค่าเรียกเหมือนสูงนะเออแต่ว่าอันนี้คือตัวละครของผมนะยังอยู่แค่เลเวลเจ็ดสิบเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ก็เลยพามาดูค่า stat แบบ max กันก่อนนะครับก็คือ เลือดน้อยนะครับบอกเลยว่าเลือดน้อยมากสองหมื่นห้าพันนะครับโดนแบบทีเดียวนี่ โดนทีสองทีมีนอนอ่ะเอาว่างั้นเถอะนะครับพลังโจมตีก็ไม่ได้สูงมากนะครับพลังโจมตีส่วนตัวของเธอถ้าเทียบกับว่า sniper ด้วยกันนะครับ sniper ด้วยกันเนี่ยพลังโจมตีเธอสูงอยู่แล้วนะครับนะ นอกนั้นอื่นๆก็ปานกลางทั่วไปนะครับนะ สำหรับตัวเอเดล ไมเนอร์นะจริงๆคืออยากแนะนำว่าอย่าไปมองเธอเป็นพลซุ่มยิงเลย มองเธอว่าแบบเธอเป็นแบบ อ่า เป็นเป็น ranger นะเป็นจู่โจมธรรมดาดีกว่านะ คือพอเทียบแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเธอจะดูเก่งขึ้นมาเลยนะครับนะ เดี๋ยวมาดู skill นะครับ skill แบบ คือตอนแรกอ่านนึกว่าธรรมดาธรรมดาพอเล่นเอาจริงๆคือมันเจ๋งมากนะ ตัวโจมตีพื้นฐานนะครับเธอจะปล่อยสิ่งมีชีวิตนะก็คือไอ้เจ้าวัตถุ corrupt ที่แบบว่า สิ่งมีชีวิตลึกลับอะที่อยู่ในเสื้อของเธอนะออกไปนะครับมันจะโจมตีศัตรูนะครับ คือโดนตีศัตรูได้ถึงสามตัวเลยนะครับคือกวาดกว้างมากนะ มันจะวิ่งไปข้างหน้าปั๊บคือสัมผัสศัตรูแรกมันจะตีชอบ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 เลยนะครับนะ เสร็จแล้วไอ้ตัว skill ติดตัวตรงเนี้ยมันเจ๋งมากเลยคือ skill อื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอ้ติดตัวนี้เจ๋งมากจริง ไอ้ตัวสิ่งมีชีวิตลี้ลับนะครับที่ถูกเรียกออกมานะครับจากการโจมตีพื้นฐานเนี่ย จะทำ damage นะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดไปเจอกับพวก corrupt หรือทหาร คือถ้าถ้าลง พี วี พี เจอทหารนี่คือยิ้มอย่างเดียวนะ แบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็โจมตีการโจมตีทั้งหมดของเธอเนี่ยจะ debuff เป้าหมายเวลา สิบสอง วิ ไอ้ debuff ตัวเนี้ยเอาง่ายๆคิดง่ายๆ คือเหมือนแบบ ถ้าใครที่ถูกถูกไอ้เจ้าวัตถุตัวนี้โจมตีเนี่ยมันเหมือนฝากไข่อะฝากกาฝากเอาไว้ในตัว เออ เหมือนเอเลี่ยนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยนะมันที่มันถูกโจมตีไปแล้วนะไอ้โจมตีพื้นฐานไปแล้วเนี่ยถูก debuff แล้วเนี่ย ตายปุ๊บนะครับ มันจะมีสิ่งมีชีวิตโผล่ขึ้นมาเลยพลุดขึ้นมาจากศพที่ตาย โอ้โห ดูหลอนดีไหมนะครับ ดูซาวข้างหลังยังหลอนเลยนะนะฮะก็ไอ้ตรงนี้นะ มันจะออกมาได้มากสุดถึงห้าตัวเลยนะครับ คือเรียกว่าเธอเป็น ไม่อยากเรียกเป็น sniper เลย เรียกเอาว่าเธอเป็นเธอเป็นเคาน์เตอร์สาย summon อย่างแท้ true เลยดีกว่า คือแบบผมแบบตอนลุยด่านนะออกมาเยอะแยะมากนะครับ เดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะ คือเวลาเธอโจมตีนะครับ ยิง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 ไปเนี่ย แล้วแบบ เอาว่าถ้าเกิดแบบมีมีตัวละครของมี unit ของฝั่งเราขวางหน้าท่าหน่อยหนึ่งเนี่ย ดันไว้ไม่ให้เธอโดนโจมตีอะนะระยะเธอค่อนข้างไกลไงสุดจอเลยนะ จอข้างหนึ่งอีกจอข้างหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดแบบไอตัวที่โดนฝังกาฝากไว้แล้วตาย มันจะมีตัวแบบอีกตัวหนึ่งอะโผล่ขึ้นมาเป็นสายปะทะนะครับ ไอตัวเนี้ยมันก็จะแบบเป็น unit ที่แบบไปโจมตีให้ได้ตลอดเลยอะคือแบบโหมันเจ๋งมากแล้วยิ่งเวลาลงลุยด่านแล้วเจอ corrupt เยอะๆนะครับ แบบโหมันขึ้นมาผุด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 ขึ้นมาสี่ห้าตัว แบบโหมัน เออแบบมันมันช่วยแบบได้เยอะมากเลยนะนะครับ ก็ตัว skill กลับมาดูตัว skill กันนิดนึงนะฮะก็คือไอตัว skill ติดตัวเนี่ย มันจะ buff นะครับ damage ต่อทหารแล้ววัตถุ corrupt เนี่ยเพิ่มอีกสิบ สิบ ยี่สิบ รวมนะถึงเลเวลสี่นะ จัดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ่ะ คือไอ้ สี่พัน ที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยนะ บวกไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกไปอีก สามพัน กว่า คือเรียกว่า damage เนี่ยกลายเป็นน้องๆของเซียวหลินเลยนะ แต่แค่ว่ามันมีผลต่อแค่ corrupt กับทหารเท่านั้นเองนะครับ แล้วตัวเลเวลห้านะ damage ที่เธอ และสิ่งที่ถูกอัญเชิญมาได้รับจากทหารวัตถุ corrupt ลดลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โอ้โห คือจริงๆนะ skill พิเศษกับ skill ไม้ตายอ่ะ บางทีนะบางบางด่านนะครับ ไม่แทบไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> มาดู skill พิเศษอันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะ คือจริงๆมันเป็น combo ชุดเลยนะครับ ก็คือว่าลงมาเนี่ยถ้าเกิดเธอแบบอยู่แถวหลังเนี่ย แล้วมันยังไม่อยู่ในระยะนะครับ ที่เธอจะปล่อย skill พิเศษอ่ะ เออแล้วแบบมีตัวที่แบบโดน damage เธอไปแล้วเนี่ยสามตัวตรงนี้นะ แล้วติดคำติดกาฝากไปแล้วเนี่ย แล้วพอเธอถึงระยะปุ๊บเนี่ยยิง skill พิเศษใส่นะมันจะเป็นหนวดใหญ่ๆ หรือเป็นป่ากระโดดขึ้นมางับปุ๊บแล้วแบบไอ้สามตัวเนี้ยมันตายมันจะได้ไอ้วัตถุ corrupt ขึ้นมาโผล่มาเลยสามตัวครับนะตัวนี้ก็คือเลเวลห้านี่ลด cooldown ไปสี่วินะครับนะ แล้วก็ตัว skill ไม้ตายนะครับ อันเนี้ย คือพอเต็มปุ๊บนะครับ มันจะตัวน้องหมึกเนี่ยก็คือจะปล่อยหนวดหมึกเนี่ยจำนวนแบบ มากมายมหาศาลเลยโจมตีไปข้างหน้านะครับ โดนศัตรูสี่ตัวคือเป็นตัวหนึ่งเป็น snipe ตัวหนึ่งที่กวาดกวาดดีมาก กวาดดีจริงๆนะครับ นะแล้วก็ยังสามารถลบการหลบหลีกของศัตรูได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูเสียความแม่นยำอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ชุดนะฮะไอไอชุด item นิดนึงนะครับ นะอันนี้คือตัวละครของผมนะเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับเอเดลไมเนอร์นะฮะถามว่าชุด item ที่น่าใช้นะ คือผมมองว่าชุดที่น่าใช้คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับนะชุดนี้นะ คือมันจะแบบว่าออกออกของเร็วอะนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเธอลงด่านนะ เอาว่าลงด่านไม่เอาลง พี วี พี นะครับ ลงด่านเนี่ยเจอพวก corrupt เจอพวกแบบ อ่า ทหารอะนะ มันแบบ ตีโพโพโพคือมัน buff พลังโจมตีไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันได้ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน แล้วอะตีไปโพโพแป๊บเดียวตายนะครับ คือยิ่งตีเร็วไอตัว วัตถุ corrupt มันยิ่งเกิดเร็วอะนะครับ อันเนี้ยแบบโหก็เดินยั้วเยี้ยทั้งฉากเลยฮะนะ เดี๋ยวจะ ตัดภาพมาให้ดูด้วยนะครับนะ ตอนที่ไปลุยนะครับ กับอ่าบอสสักด่านหนึ่งอะไรเงี้ยนะ นะหรือว่าถ้าเกิดไม่ชุดความเร็วโจมตีนะครับ อยากให้เขาออก skill ทีๆก็เป็นชุด ลด cooldown นะแต่ผมว่าความเร็วโจมตีนี่แบบสะใจกว่าเยอะมากเลยนะ ถ้าไม่ใช่ชุดความเร็วโจมตีนะครับ ก็แนะนำว่าเป็น buff ตัวโจมตีเลยนะครับ เป็นรูปดาบคู่ครับ โจมตีเลยหนึ่งชุดนะ กับ critical หนึ่งชุดก็ได้ เพราะ critical เธอก็ไม่น้อยแหละครับ เมื่อกี้เจ็ดร้อยกว่านะ หรือว่าจะเอาเป็นโจมตีสองชุดเลยก็ได้ คือแบบอัดพลังโจมตีเข้าไปเลยนะ เวลาลงด่านนี่แบบ โหกวาดนอนกวาดหายเลยนะครับ อันนี้นะนะ เดี๋ยวไปดูนะครับกันสักช็อตหนึ่งนะครับ ในการ แบบเอาไปลงตีจริงๆเต็มๆดูสักรอบนะฮะ ครับก็แนะนำนะครับการใช้นิดนึงนะฮะของเอเดลนะคือควรจะมี unit นำหน้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ได้คือเธอก็ควรจะลงมาสักลำดับที่สามนะหรือสี่นะครับนะให้ตัวหน้าดันไว้ก่อน แล้วพอเธอ ปล่อยนะครับ วัตถุ corrupt เนี่ยปุ๊บไปโดนเนี่ยเห็นไหมครับโผล่มาละหนึ่งตัวละนี่วัตถุ corrupt โผล่มา คือเอากาฝากไปฝากเขาอะแล้วเดี๋ยว unit ข้างหน้าเราเป็นคนจัดการเองนะครับ พอ unit ฝั่งศัตรูตายเนี่ยไอตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมา แล้วก็โจมตีแรงด้วยนะ นะมาสองตัวละ ก็จะมีไอตัวยุบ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  คือโอ้โหมันสะใจมากเลยแบบเนี่ยสามสี่ตัวนะครับด่านหนึ่งเนี่ย เป็นยังไงครับสำหรับน้องหมึกนะเอเดลไมเนอร์นะครับ คือบอกว่าเฮ้ยลง พี วี อี เนี่ยแบบเจ๋งมากจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะครับแบบเล่นไปแล้วถูกใจสะใจมากจริงเวลาลงด่านนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่บอกเลยว่าสามารถเอาไปแบกทีมนะครับ แบกหน่วยเนี่ยในการเล่นด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น story event หรือจะลง dive ก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ในนั้นเจอแต่ corrupt กับทหารทั้งนั้นเลยนะครับนะ คือ แบบเป็นอะไรที่เจ๋งจริงนะตัวนี้นะครับนะแต่ว่า ใน พี วี พี เนี่ยเธอจะค่อนข้างบางไปสักหน่อยนะครับ แล้วก็โอกาสที่แบบจะได้เจอ unit ทหารเนี่ย ผมว่าค่อนข้างน้อยนะ ถ้าถามว่า เอเดล ไมเนอร์ เปิดได้ไหมนะครับ <coughs> คือถ้าเกิด เน้นว่าหาตัวละครจะลง พี วี พี นะ เออแล้วแบบไม่ใช่สายสะสมนะ ผมแนะนำว่าให้ข้าม เอเดล ไมเนอร์ ไปดีกว่านะเพราะว่า คือ sniper ใน พี วี พี เนี่ย เซียวหลินหรือมียาเนี่ยผมว่าแบบ เฉียบกว่าอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากได้ตัวเก่งๆนะครับ ลงไปตะลุยด่านนะ เล่นเอาแบบว่าสะใจนะ ผมแนะนำว่าตัวนี้เปิดได้เลยนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่แบบ เล่น พี วี อี เก่งจริงนะสำหรับ เอเดล ไมเนอร์ นะครับ แบบลองแล้วถูกใจมากจริงนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองใช้ เอเดล ไมเนอร์ แล้วนะครับ รู้สึก ประทับใจยังไงหรือไม่ใช่ในการใช้ยังไงนะครับ สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ แชร์กันนะนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่า จะเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ ตอนนี้ iNot Game Guide มี Facebook Fanpage แล้วนะครับ เรียบร้อย นะ search ว่า iNot Game Guide ได้เลยนะครับนะฮะ หรือสามารถกดลิงก์ข้างล่างในช่อง description ได้เลยนะฮะนะ ก็สำหรับการรีวิวนะครับของน้องหมึกนะครับ เอเดล ไมเนอร์ นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ประทับใจจริงๆนะครับ บอกเลยนะ ก็ iNot Game Guide นะครับนะก็ลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชม
코트를 닫으면 답답해하는 저희들이 많아서요. 가능하면 열고 다니기로 저희들끼리 약속했어요.